สวัสดีครับ พี่น้องประชาชนชาวไทยและชาวลาวทุกท่าน นางลีน่าทำเสื่อมเสียชื่อเสียงประเทศชาติ รัฐบาลประยุทธ์ต้องรับผิดชอบนะครับ การที่นางลีน่าสร้างความแตกแยกให้กับพี่น้องประชาชนไทย และระหว่างพี่น้องประชาชนลาวและประชาชนไทย เพียงเพื่อส่งเสริมสินค้าของตัวเอง ถือเป็นความผิดอย่างอุกฉกรรจ์เชียวนะครับสำหรับความผิดของนางลีน่าตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งสามสี่ นะครับ ก็คือการดูหมิ่นผู้แทนรัฐต่างประเทศต้องระวังโทษจำคุก หก เดือนถึง ห้า ปี ปรับ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับเชียวนะครับ นางลีน่าเป็นนักกฎหมายแท้ๆยังทำผิดกฎหมายเยี่ยงนี้ สมควรที่จะยึดใบประกอบวิชาชีพคืนด้วยนะครับ รัฐบาลที่ดีและมีความรับผิดชอบ จะปล่อยให้ใครมาสร้างความเสื่อมเสียต่อประเทศชาติ และสร้างความเสียหายต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไม่ได้เด็ดขาด การจัดการอย่างเด็ดขาดต่อนางลีน่าไม่ใช่เป็นการเอาใจชนชาติอื่นนะครับ แต่เป็นการรักษาศักดิ์ศรีของประเทศไทยของเราเองครับ เราคนไทยล้วนรักสถาบัน แต่จะปล่อยให้ใครมาจาบจ้วงประเทศอื่นไม่ได้นะครับ มูลค่าการค้าการลงทุน และผลประโยชน์ของประชาชนเสียหายมหาศาล รัฐบาลประยุทธ์โปรดอย่าปล่อยให้คนทำผิดกฎหมายลอยนวลและกลับได้ดี ผม Sopon Pornchokchai ขอเรียกร้องจากเมืองโอตารุ เกาะฮอกไกโด ประเทศญี่ปุ่นครับ หวังใจให้รัฐบาลอยู่ข้างประชาชน และรักษาความสัมพันธ์อันดีกับเพื่อนบ้านนะครับ สวัสดีครับ